นี่ครับป้าบีครับซื้อของมาฝาก มีอะไรบ้างครับป้า
มีไก่สองไก่
แล้วก็นี่อะไรเนี่ย
เอแคร์สองเอแคร์
ทำไมต้องเป็นเอแคร์สองแคร์ทำไมต้องเป็นไก่สองไก่
เพราะเราเป็นคู่กัน
มีกระบองอะไรสักอย่าง
จริงจังเนี่ยไม่เท้าเหรอ ไอ้เหี้ย
เบอร์
หนูขอโทษนะหนูรูปหลังให้รูปหลังให้ไม่อ้วก
เจ็บบ้านให้พี่วัดด้วยนะ
Dime qué tal, cómo te va. Tiene un momento para yo molestar.
เค้กผม
ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆครับ
ขอให้ตรงมีความสุขมากๆนะครับ ตัวสูงๆ กล้ามท้องใหญ่
เขามากทำเค้กเอง
ผู้ชายอยู่สูงอายุ25ยังมีเวลาอยู่ สู้
แล้วก็ให้พี่วัดจ่ายเงินเดือนให้ตรงเวลานะคะ
ขอให้ตรงมีความสุขมากๆขอให้ปีหน้าไม่ต้องทำเองขนาดนี้ ขอให้มีคนมาช่วยทำนะ แล้วก็ขอให้เป็นเพื่อนกันไปเรื่อย
ขอให้ตรงนะคะ ไปเล่นฟิตเนสแล้วก็ขอให้หนุ่มๆที่เพาะกายข้างๆติดชอบแล้วก็เป็นผัวทุกคนเลยนะคะ
ก็ขอให้กูขอให้ตรง
ขอให้ตรงขอให้มึงอะไรนะ
ขอให้ต้นความสุขมากๆค่ะ
เป็นผู้หญิงอย่าหยุดสวย เป็นตรงอย่าหยุดสูง
ขอบคุณนะครับที่ยังไม่ลืมกันจากแฟนคลับมังหนึ่งนะรุ่นแรกรุ่นแรกสุด แล้วก็ขอให้มีความสุขตลอดปี เดี๋ยวปีหน้าอวยพรใหม่ สุขเหมือนเดิมมากกว่าเดิม ครับผม
รักนะจุ๊บจุ๊บ Happy birthday มึงเจอกูได้นะสามก๊กอะฮะถ้ายังไม่จบอะเข้าใจฮะ
กูก็เพิ่งเจอมันไม่กี่ครั้งแต่ก็ขอให้มันมีความสุขมากๆ และกันโชคดีกับชีวิต คิดว่ามันคงหาตัวเองเจอแล้ว เรื่องอย่างอื่นคงไม่น่ามีปัญหา
มีความสุขมากๆครับ เป็นที่รักของพี่ๆ เพื่อนๆ น้องๆ ไปเรื่อยๆนะจ๊ะ
ก็ happy birthday ขอให้เจอแต่คนดีๆ เข้ามาในชีวิต ขอให้เป็นคนที่เข้มแข็ง แล้วก็มีพลัง <laughs> ก็ขอให้ดำเนินชีวิตยังมีสติ แล้วก็ อย่าไม่ต้องเสียดายในสิ่งที่เราตั้งใจทำมัน